ครับท่านผู้ชมครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสรุปเลขล่างให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาสรุปล่างกันนะครับ เอามาเริ่มกันเลยนะครับ เด่นล่างเดินดี4สูตรของเรานะครับ สูตรที่1นะครับ 0 1 2 4 สูตรนี้เป็นสูตรเดินดีระยะยาวนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นสูตรที่ผมใช้มานานแล้วนะ เป็นปีกว่าแล้วนะครับ รวมๆก็30กว่างวดนะที่ใช้จริงๆนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งเป็นสูตรเด่น4ตัวนะท่านผู้ชมครับ งวดที่ผ่านมาเขาหลุดนะท่านผู้ชม สถิติ 31 งวด ปี 66 จนถึงปี 67 นะท่านผู้ชม 31 งวดเนี่ยเขาหลุดไป 4 งวด และก็ไม่เคยหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูกันว่างวดนี้เนี่ยเขาจะมาไหมนะครับท่านผู้ชม 0 1 2 4 นะครับท่านผู้ชมผมเชื่อว่าเขาน่าจะมา สูตร 2 นะครับ 1 3 4 6 สูตรที่ 3 5 9 0 1 นะครับ สูตรที่ 4 นะครับ 9 1 3 นะครับสำหรับเด่นล่างเดินดี 4 สูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็ สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 นี่ก็คืองวดล่าสุดนี้ ถูกหมดนะท่านผู้ชมนะผ่านนะ มีผิดอยู่แค่สูตรหลักของเรานะครับที่หลุดนะ ทีนี้เรามาดูเด่นล่างเดินดีอีก 3 สูตรนะท่านผู้ชม สูตรที่ 1 นะครับ เด่น 5 7 9 2 สูตร 2 8 1 2 3 สูตรที่ 3 ก็คือเด่น 9 3 6 นะ สูตรนี้ท่านผู้ชมเดินดีนะ แต่ว่าเขามาหลุดติดกัน 2 งวด แต่ผมก็ยังเชื่อว่าเขาจะมาท่านผู้ชม ผมก็เลยนำสูตรนี้มาคำนวณด้วยนะท่านผู้ชมนะ ถ้าท่านใดไม่ชอบเห็นว่าเขาผิดติดกัน 2 งวดท่านก็ไม่ต้องใช้นะท่านผู้ชมนะ ชอบสูตรไหนก็หยิบไปใช้ได้ตามสะดวกเลยท่านผู้ชมนะ ไม่จำเป็นต้องเอาตามผมนะครับ ก็เราจับชนเลยนะท่านผู้ชมทั้ง 7 สูตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 ทั้ง 7 สูตรเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ผมเอามาจับชนกันเลยนะท่านผู้ชม ก็ชนออกมาแล้วท่านผู้ชม ชนที่เลข 1 อยู่ 5 สูตรท่านผู้ชม เด่นที่สุดคือเลข 1 ทั้งเด่นทั้งดับชนกันเลยท่านผู้ชมงวดนี้ที่ผมบอกให้ท่านผู้ชมนั่นแหละครับ เนี่ยครับ 1 มาเด่นที่สุดเลยท่านผู้ชมจาก 7 สูตรเขาเด่นถึง 5 สูตรนะ เนี่ยครับ 1 2 3 4 5นี่5สูตรเลยท่านผู้ชม แล้วก็เด่น3อีก4สูตรท่านผู้ชม1 2 3 4เนี่ยครับ แล้วก็เด่น9อีก4สูตรท่านผู้ชม1 2 3 4นะครับ สรุปก็คือทั้ง7สูตรนะชน1 5สูตร รอง3กับ9นะครับเด่น4สูตร สรุปก็คือชนเด่น1 3 9ท่านผู้ชมเด่นทั้ง3ตัวเลยนะท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามาแน่ๆอย่างน้อย1ตัวท่านผู้ชมมาแน่ๆซึ่งผมมีความเชื่อว่า1 3 9เนี่ยครับอยู่ในนี้แหละท่านผู้ชมอาจจะมา1หรือ2ตัวก็ได้ที่แน่ๆเนี่ยท่านผู้ชมผมเชื่อว่าน่าจะมา1ตัวนะอย่างน้อยนะท่านผู้ชมนะ ก็ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ชอบตัวไหนแต่ถ้ามันไป ชนกับเด่นของท่านหรือไปชนกับดับยังไงก็เลือกสูตรของท่าน เป็นอันดับแรกนะท่านผู้ชมนะเลือกเด่นนะ เด่น1 3 9ท่านผู้ชมครับ ทีนี้เรามาดู เด่น10ล่างกันท่านผู้ชม เด่น10ล่างเนี่ย ผมใช้เด่น10ล่าง6ตัวกับเด่น10ล่าง7ตัวมาชนกันนะท่านผู้ชมนะ เด่น10ล่าง6ตัวเด่น5 6 8 9 0 1เด่น10ล่าง7ตัว0 1 2 3 4 7 9นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เด่นหน่วยล่าง6ตัวกับเด่นหน่วยล่าง7ตัวนะผมจะเอามาชนกันนะครับงวดนี้นะครับ เด่นหน่วยล่าง6ตัวก็คือ8 0 2 3 6 7เด่นหน่วยล่าง7ตัวก็คือ9 2 3 5 6 8 1นะครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาชนกันนะครับท่านผู้ชมครับค่อยจับชนกันนะแต่ว่าบางท่านจะเลือกนำไปใช้เฉพาะสูตรก็ได้นะท่านผู้ชมนะผมแนะนำนะถ้าอยากปลอดภัยที่สุดผมแนะนำให้ใช้เด่น10ล่าง7ตัวนะท่านผู้ชมนะ0 1 2 3 4 7 9แล้วก็เด่นหน่วยล่าง7ตัวก็คือ9 2 3 5 6 8 1นะเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องเอามาชนทั้ง2สูตรเหมือนผมก็ได้นะครับถ้าท่านอยากจะปลอดภัยรู้สึกมั่นใจขึ้นก็ใช้7ตัวเลยนะท่านผู้ชม10เด่น10ล่าง7ตัวกับเด่นหน่วยล่าง9ตัวนะท่านผู้ชมนะผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในนี้แหละท่านผู้ชมนะ แต่ว่างวดนี้ผมจะ ใช้ชนกันนะท่านผู้ชมจับชนเอาเลขเด่นนะท่านผู้ชมนะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็เลือกใช้นะท่านผู้ชมเฉพาะสูตรนะท่านผู้ชมนะเลือกหยิบไปใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูดับท่านผู้ชมดับ10ล่าง3สูตรนะ ดับ2 5 6แล้วก็ดับ10ล่าง3สูตรพิเศษท่านผู้ชมดับ7กับ8นะ7นี้ดับ2สูตรเลยท่านผู้ชม สรุปก็คือดับ10ล่าง5สูตรท่านผู้ชม ดับ10ล่าง5ตัวท่านผู้ชมดับ10ล่าง6สูตรดับ5ตัวก็คือ2 5 6 7 8นะครับ ต่อไปดับหน่วยล่าง3สูตรก็จะมี1 6 7 1 6 7ครับท่านผู้ชมครับ ทีนี้เรามาดู ดับล่างท่านผู้ชมนี่แหละสำคัญมากท่านผู้ชม <coughs> ดับล่าง3สูตรงวดนี้ผมได้ดับ1 4 6นะท่านผู้ชม แล้วก็ผมเพิ่มดับล่างพิเศษ2สูตร คำว่าดับล่างพิเศษของผมคือเป็นดับล่างระยะยาวนะท่านผู้ชมนะผมไม่สามารถเอาสูตรมาลงให้ชมได้นะแต่จะนำเฉพาะผลของการคำนวณเอามาให้ท่านผู้ชมนะครับ ดับ5กับ7นะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาดับ0กับ6ก็ดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะเป็นสูตรระยะยาวนะท่านผู้ชมนะ ก็มีผิดบ้างแต่เขาไม่เคยหลุดซ้ำนะสูตรระยะยาวพิเศษของผมเนี่ยท่านผู้ชมนะ มีบางสูตรก็ยังไม่หลุด แต่บางสูตรก็มีหลุด1งวดบ้าง2งวดบ้างแต่เขาเดินยาวนะท่านผู้ชมนะ หลายปีแล้วนะท่านผู้ชมสูตรดับพิเศษของผมระยะยาวเนี่ยผมถึงเอามาเพิ่มเติมให้กับสูตรดับล่างทั้ง3สูตรเพิ่มเข้าไปอีกนะ ก็ดับล่าง3สูตร1 4 6ดับล่างพิเศษ2สูตร5กับ7ท่านผู้ชม และผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมสูตรเด่น ล่างอีก1สูตรก็คือเด่นล่างคู่คี่4สูตรท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนกันเลยท่านผู้ชมคี่3สูตร แล้วก็คู่1สูตรนะ เด่นทั้ง4ตัวเนี่ยเด่นคู่คี่ล่างนะท่านผู้ชมได้คี่3สูตรได้คู่1สูตร งวดที่ผ่านมานี่เข้า1กับ7เต็มๆเลยท่านผู้ชม แล้วก็งวดนี้ก็ได้คี่อีกแล้ว3สูตรซึ่งผมเชื่อว่าท่านผู้ชม คี่จะมาอย่างน้อย1ตัวท่านผู้ชมนะ ผมเชื่อว่าน่าจะมาอย่างน้อย1ตัวท่านผู้ชม หรืออาจจะมา2ตัวเลยก็ได้ไม่แน่ท่านผู้ชมแต่ว่านี่สิมันมีคู่มาด้วย1สูตร ผมก็กลัวจะเป็น คี่คู่นะโอกาสที่เขาจะมาได้สูงมากก็คือคี่คี่ท่านผู้ชมหรือคี่คู่คู่คี่ นะครับ แล้วก็ถ้าจะมาคู่คู่นี่โอกาสมีน้อยท่านผู้ชมผมว่า มีโอกาสน้อยนะแต่ก็อาจจะมาได้แต่ว่าผมจะเน้นไปที่คี่คี่กับคี่คู่นะท่านผู้ชมงวดนี้นะ ก็จับคู่ครับ เด่น10ล่างเด่นหน่วยล่างผมยังไม่จับเรามาตัดแล้วก็จับคู่พร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเรามาจับ จริงๆก็จะตัดก่อนก็ได้นะผมตัดก่อนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ ตัดแล้วจะจับคู่ก่อนเอาจับคู่ก่อนก็ได้ท่านผู้ชมแล้วเราค่อยมาตัดมันก็ เอายังไงดีนะอ่ะ ตัดก่อนก็ได้ท่านผู้ชมเอาดับมาตัดนะท่านผู้ชมนะ ตัดก่อนให้เราค่อยมาจับคู่นะครับ ก็เอาดับล่างท่านผู้ชมดับล่างก็คือ1 4 5 6 7นะท่านผู้ชม1เนี่ยมันดับของผมนี่ดับ โอ้ต้องถือว่าดับเยอะนะท่านผู้ชมนะและมันก็มาชนกับเด่นเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยฮะ เด่นชนดับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่ตัด1นะท่านผู้ชมนะเพราะมันชนกับเด่นนะครับ จริงๆนะ ติดสูตรดับผมเยอะมากเลยงวดนี้ก็คือ1นะท่านผู้ชมแต่ก็เขาชนเด่นเราก็ต้องเลือกเด่นไว้ก่อนนะท่านผู้ชมแต่เราก็จะให้ไม่ให้เด่นที่สุดนะท่านผู้ชมนะแต่ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มเด่นนั่นแหละนะครับ ก็ ผมก็จะนำเฉพาะ 4 4 4 6 5 7มาตัดนะท่านผู้ชมนะ ผมจะนำ4 6 5 7มาตัดนะครับ1นี่ขอเก็บไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะก่อนที่เราจะจับชนนะครับ4 4 5 6 7ท่านผู้ชมเนี่ยครับ4 5 6 7นะ เดี๋ยวผมตัดเลยนะครับ4นะครับ5 5 6 6 6นะครับ4 5 6 7นี่ก็7 4 5 6 7ตัดหมดแล้วนะครับ ก็1นี้ผมเก็บไว้นะท่านผู้ชมนะ1เนี่ยเนื่องจากไปชนกับตัวเด่นนะแต่ทีนี้เรามาจับชนกันเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็9นะท่านผู้ชมอ่ะชน9นะครับสำหรับเอามาดูหลัก10ก่อนนะครับ หลัก10ชนที่9 0แล้วก็1 9 0 1นะ2ชนไหม2ไม่ชนนะท่านผู้ชม3ก็ไม่ชน4 5 6 7นี้ติดดับนะท่านผู้ชมตัดไปแล้วเพราะฉะนั้น สูตรนี้ ชน901นะท่านผู้ชมนะ เราได้เด่น10ล่างงวดนี้901ทีนี้เรามาดูหน่วยนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก่อนนะครับหลัก10นะเราตัด แล้วก็เรายังเหลือ2มันดับ10นะท่านผู้ชม2 5 6 7 8นะ ก็มันติดดับหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราชนมันก็เหมือนกับดับไปในตัวด้วยมันก็เหลือ901นี้ ดับ10ก็2 5 6 7 8 2 5 6 7ไม่มีนะท่านผู้ชมถือว่า เด่น901นะท่านผู้ชมนะดับเด่น10ของเรางวดนี้นะ ทีนี้เรามาดูหน่วยท่านผู้ชม หน่วยจับชนกันก็2ครับ นะชนกันที่2 3 4ไม่มีเลยนะท่านผู้ชมอันนี้เขาดับในตัวอยู่แล้วนะ4นะ5 5ก็ไม่ชนแล้วก็ติดดับด้วย6ท่านผู้ชม6เนี่ยชน6นะแต่ว่า มันติดดับบนผมนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น6ตัวนี้ผมตัดนะครับ ถึงจะชนแต่ว่ามันติดดับผมตัด6ทิ้งเลยนะท่านผู้ชมนะ6 7 8ท่านผู้ชม8ชนนะ ก็เหลือ8นะ8 9 9ไม่ชนท่านผู้ชมและ9ก็ไม่ติดดับมันติดเด่นด้วยนะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมหมายเหตุ เดี๋ยวเลข9ไว้หน่อยก็แล้วกันนะ เลข9เนี่ยหลักหน่วยเนี่ยจริงๆก็สวยอยู่นะท่านผู้ชมแต่เรื่องจากผมจับชนทั้งสองสูตรนะท่านผู้ชมนะมันไม่มี9นะ เพราะฉะนั้นได้เด่น2 3 8นะครับท่านผู้ชม ไม่มี9นะจริงๆ9นี่ก็เด่นมากนะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันตอนสรุปนะ ตอนสรุปเป็นชุดอีกทีหนึ่งก็เด่น10นะท่านผู้ชม10ล่าง901เด่นหน่วยล่างชนนะ2สูตรก็2 3 8นะครับ ก็ ดับหน่วยล่าง1 6 7นะครับท่านผู้ชมมันก็ คือเลขมันชนกันมันก็ไม่มี1 6 7อยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะก็เหมือนกับดับนะท่านผู้ชมนะ คือ1ผมก็ไม่ตัดนะ6 7มันก็ คือ ดับล่างอยู่แล้วท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็ เหลือเด่น2 3 8สำหรับหน่วยทีนี้เรามาเขียน เด่น10ล่างกันนะครับ เด่น10ล่างนะครับท่านผู้ชมเหลือ901เด่น901นะ เด่น901เด่นหน่วยล่าง2 3 8 2 3 8ทีนี้เรามาจับคู่กันเลยนะครับ จับคู่ก็จะได้ 92 93 98 92 93 98 02 03 08 02 03 08 12 13 18 12 13 18ท่านผู้ชมครับ นี่ครับได้ทั้งหมด เด่นอยู่9ชุดนะท่านผู้ชมนะ มันได้เด่นอยู่9ชุด ทีนี้เดี๋ยวผมจะมา เน้นที่ชุดเด่นให้นะท่านผู้ชมนะ เนื่องจากสูตรเนี่ยท่านผู้ชมครับ สูตรนี่ เลขคี่เนี่ย ผมให้เด่นมากๆเลยก็คือ3กับ9นะท่านผู้ชมนะเนื่องจาก1นี้มันติดดับของผมนี่ 90% นี่ติดดับทั้งระยะยาวแล้วก็สูตรทั่วไปนี่ติดดับ1นะท่านผู้ชมแต่เขามาชนเด่นผมก็เลยเก็บไว้ ผมจะให้เด่นที่สุดนะครับท่านผู้ชม3กับ9นะ ก็คือเด่นจริงๆนะ3กับ9นะครับ แล้วก็ ลอง1นะท่านผู้ชมนะ ก็คือ1 3 9นั่นแหละเด่น3ตัวส่วน5กับ7ติดดับอยู่แล้วเราไม่พูดถึงนะ ทีนี้ ท่านผู้ชมดูสูตรนี้นะท่านผู้ชมผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูสูตรแรกนะท่านผู้ชมนะ สูตร0 1 2 4สูตรประจำของเรานี่เขาผิดผมเชื่อว่าเขาจะมานะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง4ตัวนี่เด่นที่สุดนะท่านผู้ชมนะ มี1กับ0ท่านผู้ชมผมให้เด่น0กับ1นะ4ตัวนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็สูตรจุดเนี้ยท่านผู้ชมสูตรที่ผิด2งวดติดนี่ผมเชื่อว่าเขาจะมาท่านผู้ชม เด่นก็คือ9กับ3นะท่านผู้ชมนะซึ่งมันก็ตรงกับสูตรเด่นล่างของเรานะ เนี่ย9กับ3นะ แล้วก็ คือผมจะใช้สูตรนี้เป็นหลักนะท่านผู้ชมนะในการเน้นไปที่ชุดเด่นนะท่านผู้ชมก็คือเนี่ยผมเชื่อว่าเขาจะมาท่านผู้ชมไม่น่าจะหลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ ผมให้เด่นที่0กับ1นะ แล้วก็9กับ3นะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นชุดเด่นที่สุดนะท่านผู้ชมแล้วก็จากหลายๆสูตรนะที่ผมประมวลออกมาแล้วนะท่านผู้ชมนะ 03ท่านผู้ชมเนี่ยผมให้เด่นที่สุดเลยก็คือ03ถ้าจะลองก็คือ92แล้วก็93มันอาจจะ ทับกันนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมเขียน ออกมาให้นี่ดีกว่าเดี๋ยวนะ เด่นสุด เด่นสุดนะครับเด่นสุด อ่ะ ท่านผู้ชมเด่นสุดนะเดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่เนื่องจากมันวงทับกันนะ เด่นสุดนะท่านผู้ชมผมให้0 3 9 2 9 3นะครับ นี่ขอมาร์กสีหน่อยนะครับ92 93นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวผมให้มีชุดพิเศษอีกนะท่านผู้ชม ชุดพิเศษ ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเด่นที่สุดนะท่านผู้ชมนะที่ผมให้นะ ก็คือ03 92และก็93 3ชุดนะท่านผู้ชมนี่ก็คือ03 92 93แล้วก็ชุดพิเศษท่านผู้ชมเนื่องจากที่ผมให้ เนี่ยครับ ถ้า9นะเขายังอยู่นะท่านผู้ชมถ้า1ยังอยู่นะ ถ้าสมมุติว่า1เนี่ย เขาไม่ดับตามสูตรจริงๆนะผมเชื่อว่าเขาจะดับแต่ถ้าเขาไม่ดับท่านผู้ชมเขามาอยู่นะ นอกจาก เนี่ยครับ12 13 18แล้วเนี่ยท่านผู้ชม ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เด่นที่สุดก็คือ1991นะท่านผู้ชมนะ เพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมเนี่ยครับมันติดเด่นด้วยนะ เขาติดเด่นด้วย 19แล้วก็ผมอิงจากสูตรหลักนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ถ้าทั้งหมดสูตร7สูตรนี้ถูกนะท่านผู้ชมนะ วิแมงอะไรเนี่ยอ้าว ไป ถ้าทั้ง7สูตรนี้ถูกหมดนะท่านผู้ชมเลขที่จะมานะถ้าสูตรเอาอยู่หมดนะท่านผู้ชมไม่มีสูตรไหนหลุดเลยนะ ก็คือตัวนี้แหละท่านผู้ชมเนี่ย ที่ผมเป็นชุดพิเศษเนี่ย ทำไมถึงไม่มีในชุดหลักของเราท่านผู้ชมก็นี่แหละที่ไม่มีก็คือเนี่ยครับ มันไม่มีนะ หน่วยไม่มี1กับ9เลยท่านผู้ชมเพราะว่าผมเอาชน2สูตรแต่ถ้าเป็นสูตรหน่วย7ตัวนะมีนะท่านผู้ชมทั้ง1ทั้ง9เลย แต่ว่าเราใช้ชน2ตัวใช่ไหมฮะมันก็มีแค่2 3 8แต่หลัก10นี่มีนะท่านผู้ชม901เนี่ยผมว่าอยู่ในนี้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่เป็นชุดพิเศษนะท่านผู้ชมนะเป็นชุดที่นอกเหนือจากสูตร10หน่วยล่างนะท่านผู้ชมนะไม่มีหน่วยไม่มี1กับ9แต่เป็นชุดที่พิเศษแค่1ชุดผมอยากให้ท่านผู้ชมถ้า1เขามา จริงๆเนี่ยถ้า1เขาดับตัวนี้ก็เน้นไปที่03 92และก็93นะ แล้วก็สำคัญก็คือท่านผู้ชม ผมอยากให้กลับด้วยนะท่านผู้ชมนะ กลับด้วยนะครับท่านผู้ชม03 30 92 29 93 39แล้วก็1991ด้วยท่านผู้ชม มันก็คงไม่เยอะนะท่านผู้ชมนะ ก็ ถือว่า ไม่กี่ชุดนะท่านผู้ชมนะ 7-8 ชุดนี่สบายๆเลยนะไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ก็ที่เหลือชุดต่างๆเหล่านี้นะท่านผู้ชมที่ไม่ใช่เด่นนี่ก็ ถ้ากลับได้ก็อยากให้กลับนะท่านผู้ชมแต่ถ้ามันเยอะเกินเราก็เน้นไปที่ชุดหลักนะท่านผู้ชมนะ ส่วนชุดที่เป็นชุดอย่างเงี้ยนะครับ98 08 18 13 12แล้วก็02ก็เป็นตัวกันไปนะท่านผู้ชมพวกนี้ก็ใช้เป็นตรงๆก็ได้ไม่ต้องกลับก็ได้แต่ชุดเด่นพวกนี้อยากให้กลับท่านผู้ชมเพราะงวดที่ผ่านมาเนี่ย ถูกเพราะตัวกลับแล้วก็ตัวกันด้วยท่านผู้ชมไม่คิดว่าตัวเด่นไม่ค่อยมาแต่มาชอบตัวกันนะ ก็แปลกดี ก็ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมก็ถ้ามันเยอะเกินก็ตัวกันไม่ต้องกลับก็ได้กลับเฉพาะตัวเด่นเนี่ยครับ4ชุดเนี่ยอยากให้กลับนะท่านผู้ชมนะ อยากให้กลับนะครับ ก็ ผมก็เชื่อว่ามั่นใจนะท่านผู้ชมงวดนี้นะครับมั่นใจนะเพราะสูตรก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากทุกอย่างมันลงตัวไปหมดเลย เพียงแต่ผมใช้2สูตรชนกันท่านผู้ชมมันก็เลย ตัวเลขก็ ดูเยอะขึ้นมาหน่อย แต่มันก็ลงตัวนะท่านผู้ชมไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เพียงแต่มีบางตัวอย่างจริงๆ9อย่างเงี้ยมันก็น่าจะมาอยู่หน่วยด้วย ใช่ไหมฮะ จริงๆ9เนี่ยมันก็น่าจะมาอยู่หน่วยด้วย ถ้าเราใช้สูตรหน่วยล่าง7ตัวเนี่ย9ก็ยังจะมาอยู่หน่วย ผมถึงเอาตัวนี้มาปิดไว้ให้ท่านผู้ชมเนี่ย1991เนี่ย เพราะถ้าสูตร 03 92 93เนี่ยมันต้องมีสูตรผิดอยู่1สูตรนะท่านผู้ชมเนี่ย ทั้ง7สูตรเนี่ย จะมีสูตรผิดอยู่1สูตรแต่ สูตรนี้ ผมเชื่อว่าจะมาเพราะฉะนั้นเนี่ย0กับ1เนี่ย ผมว่าน่าจะมานะท่านผู้ชมนะถ้า1 1ดับไม่อยู่เนี่ยก็ ผมให้เด่นที่0แล้วก็1เป็นตัวรองนะแต่ถ้า0ไม่มาเนี่ย1ถ้า1มานี่ก็19นั่นแหละท่านผู้ชมถ้า1ดับไม่อยู่ ส่วนตัวนี้เนี่ยครับ93กับ01นะท่านผู้ชม ยกเว้นเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลไม่น่ามามั้งท่านผู้ชม เพราะเท่าที่ดูเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมเลขค่อนข้างที่จะ ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนะท่านผู้ชมนะเท่าที่ดูนะ สรุป เด่นอยู่3ชุดท่านผู้ชม4ชุดให้ชุดนี้อีกชุดหนึ่ง03 03 30 92 29 93 39 1991ท่านผู้ชมนะ ก็นำไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับท่านผู้ชมครับ พรุ่งนี้เรามาชมข้อมูลบนกันนะครับท่านผู้ชม ก็สุดท้ายนี้นะขอให้ท่านผู้ชม โชคดีรวยๆเฮงๆถูกลอตเตอรี่ พรุ่งนี้เจอกันสวัสดีครับ